เพื่อนๆอยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณหากช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยค่ะ
รู้ไหมว่าในบ้านเราเองเต็มไปด้วยของอันตรายที่แฝงตัวอยู่ ทั้งน้ำยาล้างห้องน้ำน้ำยาเช็ดกระจกสีทาบ้านยาฆ่าแมลง แค่ฟังชื่อก็ขนลุกแล้วใช่ไหมล่ะ วันนี้มีสิบของอันตรายใกล้ตัวมาบอกต่อ พร้อมวิธีป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากอันตรายเหล่านี้ด้วยนะ ของอันตรายสิบชนิดมีอะไรบ้าง หนึ่ง น้ำยาล้างห้องน้ำ กัดผิวแสบตาสูดดมเข้าไป อาจถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะ สอง น้ำยาเช็ดกระจก แสบตาแสบผิวสูดดมนานๆ ส่งผลต่อระบบประสาท สาม น้ำยาย้อมผม ระคายเคืองผิวก่อมะเร็ง สี่ สเปรย์กำจัดแมลง ระคายเคืองระบบทางเดินหายใจระบบประสาท อาจถึงขั้นเสียชีวิต ห้า สีทาบ้าน ตะกั่ว ปรอท วี โอ ซี เอส ระคายเคืองระบบทางเดินหายใจระบบประสาทก่อมะเร็ง หก น้ำยาล้างจาน ระคายเคืองผิวแสบตา เจ็ด น้ำยาทาเล็บ ฟอร์มาลดีไฮด์ โทลูอีน ระคายเคืองระบบทางเดินหายใจระบบประสาทก่อมะเร็ง แปด น้ำยาซักผ้าขาว แสบผิวแสบตาระคายเคืองระบบทางเดินหายใจ เก้า ลูกเหม็น ระคายเคืองระบบทางเดินหายใจระบบประสาทก่อมะเร็ง สิบ ยาฆ่าแมลง ระคายเคืองระบบทางเดินหายใจระบบประสาท อาจถึงขั้นเสียชีวิต น่ากลัวใช่ไหมล่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เรามีวิธีป้องกันตัวเองง่ายๆดังนี้ เก็บของเหล่านี้ให้พ้นมือเด็ก อ่านฉลากก่อนใช้ สวมอุปกรณ์ป้องกันเช่น ถุงมือแว่นตาหน้ากาก ระบายอากาศให้เพียงพอ ล้างมือหลังใช้ หากสัมผัสหรือสูดดมเข้าไปรีบไปพบแพทย์ทันที เพียงเท่านี้เราก็ใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยห่างไกลจากอันตรายแล้ว และอย่าลืมบอกต่อเพื่อนๆและครอบครัวด้วยนะ เพราะความปลอดภัยของเราสำคัญที่สุด
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะคะ